ตอนอยู่บาร์บีคิวอยู่ 10 ปีใช่ไหมพี่เริ่มคิดว่าพี่แบบเอ๊ะแบบเริ่มอยากออกอะตั้งแต่แบบตอนที่ปีเข้าปีที่ 6 ที่ 7 แล้วนะ แต่คนไม่รู้หรอกพี่ไม่ต้องมาประกาศหรอกว่าอุ้ยแบบกูจะนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่พี่ว่าแบบเราก็วางแผนชีวิตอะอย่าลาออกแบบวู่วามโอเค in case ว่าวู่วามมันมีได้แหละโดนไล่ออกโดน lay off โดนอะไรอะไรก็ว่าไปแต่วันนี้ถ้าเรายังมีงานทำอยู่เราควรจะแบบ ทุ่มเทในงานที่เราทำอะอย่าทำงานเช้าชามเย็นชามสุดท้ายมันเป็นการดูถูกตัวเองอยู่ให้เขารักกระจากให้เขาเสียดาย อันนี้คือแบบมันโคตรง่ายเลยคือแบบมีบางคนที่ลาออกมาแล้วบริษัทแบบโอ๊ยดีใจมากเลยออกไปสักทีอะไรเงี้ยใช่ป่ะหรือแบบถ้าเราเป็นคนอยู่ให้เขารักเราจากให้เขาเสียดาย มันก็เป็น portfolio ที่ดีในชีวิตเราเราทำเต็มที่ แต่ต่อให้คนที่บริษัทเขาคิดว่าเราห่วยก็เรื่องของเขาอะแต่เราไม่ได้โกหกตัวเองว่าเราเต็มที่แล้วเราก็คือเดินออกมาด้วยความสง่างามในทุกที่